เข้าสู่ อี พี ที่สอง หลังจากครั้งที่แล้วที่เราสอนไปหนึ่งวิธี ตอนนี้ก็จะเข้าสู่วิธีที่สองซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเข้าสู่ อี พี ที่สองเลย อี พี ที่สอง โอเค เข้าสู่ อี พี ที่สองแล้ว โอเค วิธีนี้ก็ง่ายๆเลย แค่คุณทำอย่างนี้ และเหวี่ยงไปทางนี้เลย แล้วก็ฮึบเหวี่ยงมาอีกรอบ แล้วก็เหวี่ยงไปทางนี้เลยเหวี่ยงไปอีกรอบทางนี้เหวี่ยงไปอีกรอบทางนี้เหวี่ยงไปอีกรอบทางนี้ โอเค คลิปนี้ก็จะรวมสาม สามและสี่ด้วยไปเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจทำ part ต่อแล้ว โอเค วิธีต่อมาซึ่งเป็นวิธี ที่ค่อนข้างที่จะปวดมือหน่อย ฮึบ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 นี่ <laughs> คือเราจะต้องทำอีวิธีที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยค่อยมาหมุนหมุนหมุน ก็คือฟึบ และฟึบ ไปย้อนดูคลิปนั้นได้นะ โอเค เข้าสู่วิธีที่สาม ไม่ต้องตัดอะไรอีกขี้เกียจตัด โอเค วิธีที่สี่วิธีที่สี่วิธีที่สี่ มันเป็นวิธีสำหรับแบบ แบบคนที่เก่งสุด ก็คือวิธีการแบบเดิมเลย แต่ว่ามันจะไวมาก ใครดูไม่ทันก็ไม่ ก็ไม่มีสโลว์เนอะ ฮึบ โอเค จบละ ไปแล้วนะ ให้ดู เอ้ย เดี๋ยวแถมท้ายคลิป ให้แล้วกันนะ โอเคแถมท้ายคลิปนะจ๊ะครับ เบื่อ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  ได้เวลาสอน ได้เวลา บอกบอกแล้ว ว่าตอนนี้ช่องของกูนั้นจะถึงสองร้อยกำลังจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามโอ้ไม่กี้พูดผิดเด้อคงไม่ว่ากันเด้อ โอเค กลับละ บาย